มาพบกันอีกครั้ง จาก EP 1 เป็นเนื้อหาการจัดทำราคากลางการจ้างควบคุมงานก่อสร้างใน EP 2 นี้ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น จะเป็นตัวอย่างแสดงจัดทำราคากลาง การจ้างควบคุมงานก่อสร้าง กฎหมายระเบียบและหนังสือเวียนที่เกี่ยวข้อง มีดังนี้ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ในหมวดที่ 8 ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ในหมวดที่ 4 กฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าจ้างผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง พุทธศักราช 2562 หนังสือกรมบัญชีกลาง ว357 เรื่องคำอธิบายประเภทงานก่อสร้าง และหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ว1203 เรื่องแนวทางการจ้างที่ปรึกษา สำหรับใน EP นี้ จะยกตัวอย่างการคำนวณราคากลาง โดยข้อมูลทั้งหมดเป็นการสมมติขึ้นเพื่อให้เห็นการแสดงการคำนวณเท่านั้น โครงการก่อสร้าง อาคารสำนักงานอัยการจังหวัดปากพนัง พร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ ขั้นแรกในแต่ละโครงการจำเป็นต้องพิจารณาลักษณะความซับซ้อน ซึ่งแต่ละโครงการจะมีความต่างของลักษณะความซับซ้อน ตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ว357 ลักษณะความซับซ้อน จะแบ่งออกเป็น ซับซ้อนมาก ซับซ้อน และไม่ซับซ้อน สำหรับตัวอย่าง เมื่อพิจารณาแล้วจะเห็นได้ว่าเป็นอาคารสำนักงานจึงเข้าข่ายกรณีซับซ้อน หลังจากทราบลักษณะความซับซ้อนแล้ว ขั้นถัดไปต้องพิจารณาวิธีการจ้างควบคุมงานก่อสร้าง ตามพระราชบัญญัติ มาตรา 79 อาจกระทำได้โดยวิธีประกาศเชิญชวน วิธีคัดเลือก วิธีเฉพาะเจาะจง หรือวิธีประกวดแบบ สำหรับตัวอย่างโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานอัยการจังหวัดปากพนังพร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ ซึ่งลักษณะที่ซับซ้อน ดังนั้นจึงเข้าข่ายตามพระราชบัญญัติมาตรา 81 สามารถดำเนินการโดยวิธีการคัดเลือกได้ การพิจารณาอัตราราคาค่าจ้างผู้ให้บริการควบคุมงานก่อสร้าง ตามกฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าจ้างผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง พุทธศักราช 2562 การพิจารณาอัตราราคาค่าจ้างผู้ให้บริการควบคุมงานก่อสร้าง ใช้ลักษณะความซับซ้อนและขนาดโครงการก่อสร้างเป็นเกณฑ์ สำหรับตัวอย่าง วงเงินงบประมาณก่อสร้างประมาณ 80 ล้านบาท ขนาดโครงการจึงอยู่ช่วงตั้งแต่ 50 ขึ้นไป แต่ไม่ถึง 250 และมีลักษณะซับซ้อน อัตราราคาค่าจ้างจึงอยู่ที่ 5.25 และวงเงินราคากลาง ต้องไม่เกิน 2,290 บาท การคำนวณราคากลางหรือที่เรียกว่าคนเดือนจาก EP ที่ 1 สามารถหาได้จากค่าตอบแทนบุคลากรและค่าใช้จ่ายตรง สำหรับค่าตอบแทนบุคลากรมาจากค่าตอบแทนบุคลากรหลักและบุคลากรสนับสนุน ส่วนค่าใช้จ่ายตรง อาจมาจากค่าเช่าสำนักงาน ค่าน้ำ ค่าไฟ เป็นต้น การพิจารณาบุคลากรที่ใช้ในโครงการ จำเป็นต้องพิจารณาบุคลากรหลักและบุคลากรสนับสนุน กลุ่มงานวิชาชีพ ระดับการศึกษา ประสบการณ์ ระยะเวลาที่อยู่ในโครงการ อัตราเงินเดือนขั้นพื้นฐาน และตัวคูณอัตราค่าตอบแทน สำหรับตัวอย่างโครงการ กำหนดให้มีบุคลากรดังนี้ ผู้จัดการโครงการ วิศวกรไฟฟ้า วิศวกรเครื่องกล นายช่างโยธา นายช่างไฟฟ้า และเลขานุการ โดยมีกลุ่มงาน ระดับการศึกษา ประสบการณ์ ระยะเวลา อัตราเงินเดือนขั้นพื้นฐาน และตัวคูณอัตราค่าตอบแทน ตามที่ระบุในตาราง ซึ่งค่าจ้างบุคลากรสามารถคำนวณได้จากอัตราเงินเดือนขั้นพื้นฐานคูณจำนวนเวลาการทำงานคูณตัวคูณค่าตอบแทน สำหรับตัวอย่างโครงการก่อสร้าง อาคารสำนักงานอัยการจังหวัดปากพนังพร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ สามารถคำนวณได้ดังนี้ โดยผลรวมค่าจ้างบุคลากรทั้งหมดจะเท่ากับ 3,500,908 บาท และค่าใช้จ่ายตรงสำหรับตัวอย่างโครงการก่อสร้าง อาคารสำนักงานอัยการจังหวัดปากพนังพร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ สามารถคำนวณได้ดังนี้ โดยผลรวมค่าใช้จ่ายตรงทั้งหมดจะเท่ากับ 468,250 บาท ดังนั้นราคากลางสำหรับตัวอย่างโครงการก่อสร้าง อาคารสำนักงานอัยการจังหวัดปากพนังพร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ เท่ากับผลรวมค่าตอบแทนบุคลากรทั้งหมดและค่าใช้จ่ายตรง เป็นเงิน 4,246,999.06 รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ซึ่งราคากลางที่ได้ยังอยู่ภายใต้วงเงินตามกฎกระทรวง และเป็นไปตามสัดส่วนระหว่างค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายตรง ตามแนวทางการจ้างที่ปรึกษา ทั้งหมดก็จะเป็นตัวอย่างการจัดทำราคากลาง หากมีข้อสงสัยหรือสอบถาม สามารถติดต่อผ่านไลน์กลุ่มติดตาม 14 รายการ และพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ